จ้าสวัสดีจ้า FC แม่ตึ๋มเด้อมื้อนี้จ้า มีของมาเสนอใหม่ๆ มีเห็ด เห็ดอันนี้เขาเอิ้นเห็ดญี่ปุ่น จ้าเห็ดญี่ปุ่น ไปแกงกินก็แซ่บไปเฮ็ดใส่อันเนื้อย่างก็แซ่บ อันนี้คือเห็ดเข็ม เห็ดเข็มก็งามจ้า เห็ดเข็มกระทงละ25 บาท อันนี้ก็25 บาทคือกัน ขายไงก็มีได้อนี่จ้า แซ่บเอาไป เฮ็ดได้ซุอย่าง
ขาใหญ่เกินเห็ดหยังแม่
เขาเอิ้นเห็ดโคนหน่อยบ่ขายไง เห็ดโคนเฮาไปแกงไปต้มยำก็แซ่บคือกัน
มี4ชนิดพุ่นตัวนี้
เออมีหนึ่ง สองสามมีสี่
มีเห็ด4อย่าง4ชนิดค่ะพี่น้อง
อืม
อันนี้สิเหงาใหญ่โคนใหญ่
เขาเอิ้นเห็ดโคนใหญ่
เอาไปผัดก็แซ่บผัดน้ำมันหอย อันนี้สิเป็นคือเห็ด เผิ้งบ้านเราแท้นี่ เป็นเห็ดมาจากญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง
มันเป็น เห็ดญี่ปุ่นเขาเอิ้น <laughs> อืม
เห็ดญี่ปุ่นนะคะ เอาไปแกงใส่น้ำยานางคือบ้านเราก็แซ่บพี่น้องคันแกงเห็ด3อย่างรวมกันนี่สิเป็นยาเด้อค่ะ3อย่างเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้รวมกันเป็น3อย่างแกงใส่น้ำยานาง
อืม
มันสิเป็นยา เอาบุ้ยหน่อข่า
ข่าก็งามนี่
ข่านี่ปลูกเองบ่แม่นี่
ข่าปลูกเองข่าบ้านเฮาออกมานี่แหละ
ปลูกเองข่าปลูกเองนะคะ
ตะนา มัดละ10 บาทจ้า
ปลอดสารพิษอันนี้หมากโง่เหี่ยวค่ะ
อืมเขาเรียกว่าบวบงูเขาเอิ้น
หมากโง่เหี่ยวทางบ้านยายไฝเอิ้นหมากโง่เหี่ยวหมากป้องแป้ง
อืม
บ่รู้ว่าบ้านดอนแคนบ้านค้อใหญ่บ้านแม่ตึ๋มเพิ่นสิเอิ้นอิหยังนะคะ
อืม
เอิ้นคือกันบ่แม่
เอิ้นคือคล้ายกันนี่เนาะ บางคนก็เอิ้นว่าบวบงู
ไปเบิ่งผักสดๆ
นี่บักเขือก็งามเดะนี่แม่ บักเขือขาว
อุ้ยยำโปะๆเนาะกินกับแจ่วบองเนาะ
เอาไปซุป กินกับแจ่วกินกับป่นก็แซ่บ
ผู้ใดแขวดีๆเขาเจ้าล้างๆๆแล้วเขาเจ้ากัดโป๊ะ
<chuckles> ถุงละ10 บาทจ้า
อยู่ใน YouTube แหมใน Facebook แหม
อืม
กัดดังโป๊ะโลดไปเบิ่งผักสดพู้นบัดนี้ไปเบิ่งผักมื้อนี้เอาเน้นทางผักสด
<chuckles> เออ มันใช่ผัก
เน้นมาทางผักสดๆนะคะ
อันนี้ผักบุ้งบ้านเดะนี่แม่ มัดละ5 บาทเบิ่งนี่พี่น้อง
ปื
งามคักบ่
๊ดก็สิมัดใหญ่ฮ้ายใหญ่ขาดเนาะ
มัดละ 5 บาท เขาสิบ่ฆ่าแม่ค้าบ่ <chuckles> มาโพดมาเหลียแต่
อันเครื่องต้ม
เอออันนี้ผักบุ้งจีน
เครื่องต้มยำเครื่องต้มไก่
อันนี้เครื่องต้มยำมัดละ10 บาทจ้า มัดละ10 บาท อันนี้แต่ตะไคร้ตะไคร้ก็มาแต่นากับอัน มาแต่นามัดเองปลูกเองจ้า งามบ่
มัดละ10 บาทคือกัน
มัดละ10 บาทคือกันจ้า
หยับมาพี่บัดนี้มาเบิ่งผักอันนี้
อันนี้ผักไผ่นี่แม่ยกบ่
ผักพาย ผักพายนี่ก็พอเลิศตัดเองปลูกเอง
เออมาแต่นามัดละ5 บาทนี่จ้าอันนี้คือดอกมัน
ลวกก็กินได้กินสดก็ได้ลวกก็หวาน
ลวกก็กินได้ เขาก็ไปใส่ตำป่าตำซั่วนี่ล่ะจ้า
ผักสดๆอันนี้ผักกาดหินพี่น้องเอ้
อืม ผักกาดหินมัดละ 5 บาทแม่
ยกินกับป่นปลาทู ป่นปลาทูอย่าคนน้ำแหลวคนขุ่นๆคุยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
<chuckles> แซ่บปานหยัง
โอ๊ย เป็นตาแซ่บ
อืม มีซุอย่างอันนี้ก็ผักกะแยง ผักกะแยงกับผักกะแยงปลูกเองปลูกเอาจ้า
ปลูกเองตัดเองอยู่นานะคะยายไฝไปเห็นแล้วสะออนหลาย
อืม อยู่หม้องนำกันกับผักพายเขาเอิ้นผักคันจองบ่แม่
ผักคันจองกับผักพายคนละอย่างเด้แม่ ผักคันจองสิใหญ่กว่าผักพายหน่อยหนึ่ง
ติ
จ้า
อันนี้คือใบกะเพราจ้า ใบกะเพราก็ปลูกเองจ้า มัดละ 5 บาทคือกัน
จ้า มื้อนี้นำเสนอผักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อรุ่นจั่งสินำเสนออีกโซนใหม่ มื้อนี้เอาผักสดก่อน
ผักหอมก็มีจ้า นี่
ค่ะ ผักหอม พี่น้อง
ก็มัดละ 5 บาทจ้า
เอฟซี แฟนเพลง แฟนหมอลำของแม่ใหญ่ไฝเด้อ แม่ใหญ่ไฝมาถ่ายให้แม่นะคะ จ้า แม่ฮัก แม่ตึ๋ม
จ้า
พี่น้องอย่าลืมมากดสับข่าสับตะไคร้ใบบักกูดให้ลาวแหน่เด้อ กดติดตามให้ลาวแหน่ ผู้เฒ่าเฮ็ดช่องยูทูบ
อันนี้มัดละ 10 บาทจ้า อันนี้มัดละ 5 บาท ผักหอมเปรย์ มีแต่แม่ฝอยนั่นล่ะมาเฮ็ดให้จ้า แม่ฝอยลาวมาเฮ็ดให้ มาเฮ็ดช่องให้จ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่ตึ๋มแหน่